สวัสดีครับผมวันนี้จะมา แนะนำ network กลางแหลมนะครับที่ ท่านเพื่อนช่างนะครับที่สนใจที่จะไปติดตั้งในตู้ลำโพงกลางแหลมสองทางนะครับผม แล้วก็มี เสียงแหลมอย่างเดียวนะครับ สำหรับ งานกลางแจ้งนะครับผมสำหรับแหลมอย่างเดียวนะครับ อันนี้เป็นแหลมอย่างเดียวนะครับผมแล้วก็ กลางอย่างเดียวนะครับเราก็มีให้ท่านได้เลือกนะครับ เข้าเรื่องกันซะเลยนะครับผม พอดีก็ เดี๋ยววิดีโอมันจะยาวไปนะครับเดี๋ยวมาลอง test นะครับมาลอง test เสียงกลางแหลมรุ่นนี้กันเลยนะครับผม เป็น กลางแหลมแบบ เราทำกันเองบ้านๆนะครับ ช่างบ้านๆนะครับผมไม่ได้ อาศัยเทคโนโลยีอะไรมากมายนะครับผม อันนี้ ทำเองแล้วก็ ฟังเองนะครับผมแล้วก็เน้นประกอบขายตู้ลำโพง นะครับ ของเราใช้เองอยู่แล้วนะครับก็เลยเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆช่างได้ ลองฟังดูแล้วก็ลองไป นั้นกันดูนะครับลองไปใช้กันดูนะครับแบ่งกันใช้นะครับในราคาที่ไม่แพงนะครับราคาบ้านๆเพียง network กลางแหลม2ทางนี่ครับผมอันนี้ตัวละ380 บาทนะครับผม380 บาทนะครับราคานี้เราส่งฟรีนะครับส่งฟรีแล้วก็ มีเก็บปลายทางด้วยนะครับผม380 บาทถ้าท่านสนใจนะครับผมก็ ส่งชื่อที่อยู่ใต้คอมเมนต์นี้มาได้เลยนะครับเป็น network กลางแหลมของค่าย SP นะครับ ใช้ได้ทั้งงานกลางแจ้งนะครับและฟังในบ้านนะครับเดี๋ยวมาทดสอบฟังเสียงกันเลยนะครับผมพอดีผมต่อไปแล้วนะครับผมนี้นะครับผม นะครับอันนี้เสียง แหลมนะครับผม ใช้ 750 นะครับผมแล้วก็ เสียงกลางตอนนี้ผมใช้โอบอ้อม8นิ้ว300 วัตต์นะครับผม อันนี้นะครับ ลองฟังเสียงกันดูนะครับผมว่าจะออกมาเป็นไงนะครับ
ลงการพนันจนลืมครอบครัว
ประมาณนี้นะครับ
ตื่นเช้าเมาไม้ปล่อย
ถ้าเสียงเป็นยังไงถูกอกถูกใจนะครับผมก็ ส่งชื่อที่อยู่ใต้คอมเมนต์มาเลยนะครับ ชุดละนะครับผมชุดละ380 บาทนะครับผมส่งฟรีนะครับผมไม่มีบวกเพิ่มนะครับเก็บปลายทางด้วยนะครับผม
เห็นวงกลงจักรที่เคยว่าชั่วกลายเป็นดอกบัวเสียแล้วเจ้า หลงมัวเมาเหล้าเมาการพนัน เมียถึงต้องหาอยู่ซ่าน
ใช้ได้ทั้งเสียงแหลมหัวจรวดนะครับผมแล้วก็ คอม44คอม50นะครับคอม750นะครับคอม34ใช้ได้หมดเลยนะครับผม หรือว่าจะเป็นเสียงแหลมจานก็ใช้ได้นะครับผม
เลย คนจะสะท้อนคือกา
เดี๋ยวผม จะต่อให้ฟังเฉพาะเสียงแหลมก่อนนะครับผม
รุ่นหลังรุ่นพี่
นะครับผมอันนี้แหลมอย่างเดียวนะครับผม
จะไม่มีสินธรรม อยากพบเหล้ายามันจะ
เดี๋ยวมาเติมกลางเข้าไปอีกนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวมาเติมเสียงกลางเข้าไปนะครับ
จดจำผมเป็นบทเรียน
เป็นไงครับผม เป็นไงครับถ้าถูกอกถูกใจก็ส่งชื่อที่อยู่ใต้คอมเมนต์มาเลยนะครับผม ที่อยู่พร้อมเบอร์โทรศัพท์นะครับ ชุดละนะครับนี้นะครับ380 บาทนะครับ ส่งฟรีเก็บปลายทางนะครับผม ส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะครับผมอันนี้ เฉพาะ กลางแหลม2ทางนะครับผมแล้วอันนี้เป็นแหลมอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะเทสแหลมอย่างเดียวให้ฟังอีกตัวหนึ่งนะครับผม รอแป๊บหนึ่งนะครับผม นะครับ อันนี้แหลมอย่างเดียวนะครับเดี๋ยว ต่อนิดนึงนะครับผม นี่แหลมอย่างเดียวนะครับ อันนี้แหลมอย่างเดียว นะครับต่อละ นะครับ นี่นะครับผม
เกิดเป็นคนจนจะรักใครสักคน ก็แสนจะยากอยากเอ่ยวาจาสักคำมันน้ำท่วมปากทั้งที่อยากบอกฝากรักการดา หัวหน้ามนเปิดหน้า ใจไม่สางซาในอุราดังเพลิงสุขี ไฟรั กรอจริงมากไปไหน เอ่ยชอ
อันนี้แหลมอย่างเดียวนะครับ ตัวละ 180 บาทนะครับ ราคานี้ส่งฟรีนะครับ มีเก็บปลายทางนะครับผมสนอกสนใจก็สอบถามได้นะครับ กับหมายเลขโทรศัพท์ 0982594649 ตู้ลำโพง SP นะครับผมเป็นผู้ผลิต เน็ตเวิร์กกลางแหลมนะครับผมสวัสดีครับ